สวัสดีค่ะบิวค่ะ ตอนนี้บิวอยู่ที่ Century Clinic นะคะ ก็หลังจากที่ สอง เดือนที่แล้วนะคะบิวได้มาทำการแก้จมูกค่ะกับหมอแซมนะคะ โดยใช้กระดูกหลังหูนะคะ มาต่อที่ปลายจมูก เป็นผลได้รับผลที่พึงพอใจมากๆค่ะ แล้วก็ชอบจมูกใหม่ของตัวเองมากๆเลย ก็เคยรีวิวไปแล้วหลายครั้งนะคะ เรื่องการทำจมูกยังไงลอง ไปติดตามดูที่เว็บไซต์นะคะที่เว็บไซต์ของคลินิกก็ได้หรือว่าเว็บไซต์ศัลยกรรมทั่วไปก็ได้นะคะ ก็รีวิวไว้หลายตัวมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะหลังจากที่ทำจมูกไปแล้วอยากมาทำตาค่ะ ก็จมูกเนี่ยพอใจมากๆ เพราะฉะนั้นไม่พลาดที่จะมาทำตากับคุณหมอแซมนะคะ วันนี้บิวก็จะมาทำตาสองชั้นนั่นเอง ความจริงเป็นคนตาสองชั้นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามีไขมันเยอะ ก็จะทำให้เวลาการแต่งหน้า หรือว่าเวลาไม่ติดสติกเกอร์ ตาก็จะตกๆหน่อย มีไขมันที่ตาเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาทำการแก้ปัญหานี้นะคะ กับคุณหมอแซมค่ะ ก็ยังไงก็ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีว่าหลังจากทำตากับคุณหมอแซมแล้วเป็นยังไง วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาดูรีวิวขั้นตอนการทำตาสองชั้นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขั้นตอนต่อมาคุณหมอได้ทำการบล็อกยาชานะคะ ที่เปลือกตาทั้งสองข้าง มาคุณหมอได้ทำการเปิดแผลที่เปลือกตานะคะ เพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อมาคุณหมอได้ทำการตัดไขมันชั้นตาออกนะคะ เพื่อที่จะได้ตาที่ชัดขึ้นแล้วก็ดูชั้นตาที่คมขึ้นนะคะ แอดมินอยากจะฝากนิดนึงนะคะ การเลือกที่จะทำศัลยกรรมตาสองชั้นนั้นต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะคะ เพราะจะเป็นผลดีกับคนไข้ค่ะ และคือขั้นตอนนี้คุณหมอได้ทำการเย็บปิดแผลที่ชั้นตานะคะ แล้วก็อีกไม่กี่นาทีก็จะได้เห็น ตาสองชั้นสวยๆของน้องบิวแล้วนะคะว่าจะออกมาสวยสมใจคุณน้องบิวขนาดไหน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าชั้นตาของน้องบิวนั้นดูชัดขึ้นคมขึ้น แล้วก็ที่สำคัญหน้าดูหวานยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใครสนใจก็ติดต่อสอบถามที่ Century Clinic ได้นะคะ